สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาพ้อกับยายอุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ มากิน ยายอุ๋ยมาชวนกินข้าวมื้อนี้เนาะ ยายอุ๋ยตำป่นพี่น้อง ตำป่นปลาทูน่าเนาะจ้ะเนาะ ใส่หัวหอมหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ยายอุ๋ยคั่วหัวหอมใส่แล้วคั่วพริก แล้วก็ตำคือจั่งบ้านเฮาล่ะจ้ะ ต้มน้ำปลาแดกนัวๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง น้ำลายไหลพุ้นนะ แล้วก็ผักหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ผักจากสวนยายอุ๋ย ยายอุ๋ยก็เอาลวกแหน่ ผักสดแหน่ ผักจากสวนยายอุ๋ยทั้งนั้นเด้อจ้ะ เด้อนี่เด้อ มาเลยจ้ะ เฮามาเริ่มกินกันเลย บ่รอช้านะจ๊ะเนาะ Let's go โอเค ลุยจ้ะ ลุย มันสิเสียเวลา กินโลด ตุ้ยคำใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ นัวดีหลาย บักถั่ว ตุ้ยโลด ยายอุ๋ยตุ้ยได้อยู่ บ่ต้องใส่ถ้วยกลาง บ่ต้องใส่ช้อนกลางนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องใส่จานกลาง เพราะว่ายายอุ๋ยกินคนเดียว เหลือยายอุ๋ยก็จะเก็บไว้กินมื้ออื่นนะจ๊ะเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ เลิกงานมายายอุ๋ยก็กินนะจ๊ะเนาะ เฮาบ่ได้เสียเวลาเฮ็ดกับข้าวอีก จุ่มเกลือพี่น้องผักเนาะ ยายอุ๋ยปลูกผักกาด เดี๋ยวแก่น้อยจักหน่อยแล้ว กินนำบ่ทัน ตุ้ยเลยพี่น้อง ตุ้ยเลย ข้าวเหนียว ยายอุ๋ยบ่มีหวด บ่มีหม้อนึ่งนะจ๊ะเนาะ ยายอุ๋ยก็นึ่งเอาใส่ตะแกรงนะจ๊ะเนาะ นึ่งใส่หม้อข้าว เฮาก็เฮ็ดตามมีตามเกิดนะจ๊ะเนาะ ถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านปีหน้านะจ๊ะเนาะ ยายอุ๋ยก็ค่อยสิหิ้วมานำ หวังว่าโคโรนามันสิผ่านวิกฤตไปด้วยดีเนาะจ๊ะเนาะ หวังว่ามันสิบ่ระบาดขึ้นหลายกว่าเก่า เฮาก็สิได้กลับบ้านกลับเมืองกลับยามพี่ยามน้องเฮา โอ้ย คิดฮอดคักหลาย คิดฮอดพี่ฮอดน้อง บักแตง แตงจากสวนยายอุ๋ย น้อง มาจ้า มากินนะยายอุ๋ยจ้า โอ้ย พี่น้อง ป่นปลาทูน่าก็แซ่บคือกัน บักข้าว แซ่บแซ่บ ข้าวต้มน้ำปลาแดกนัวๆ นะจ๊ะเนาะ <laughs> กล้องคว่ำพี่น้องเอ้ย ขอโทษ ขออภัย กล้องคว่ำหน้า เงือดไหล สักอยู่เทียมกุลมาเดียว โอ้ย <laughs> หัวก่อนมาเนี่ย มะเขือเทศจากสวน โอ้ย หวาน นุ่ม เนื้อหลายๆ พี่น้อง บ่ค่อยมีเม็ดเด้ บักบวบยายอุ๋ย ยายอุ๋ยเก็บบักหมอกประมาณ 10 หน่วยมื้อนี้ มาลวกนะจ๊ะเนาะ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง มันแม่นแซ่บธรรมดา แซ่บอีหลีเหรอ ว่าคิดถึงเฒ่าแม่ แล้วตำป่นให้กินแซ่บแซ่บ เว้าถึงบ่มีผู้ใดตำป่นแซ่บคือเฒ่าแม่ กับตำซุปบักเขือเนาะ ยายสำลี เฒ่าแม่ของยายอุ๋ย หั่นล่ะโอ้ยเราตำแซ่บอีหลียายอุ๋ยก็ลองตำสูตรเดียวใส่คือกันกับเฒ่าแม่ แต่ผลลัพธ์ออกมาตำบ่คือเลาจักเทื่อพี่น้อง มันก็แปลกอยู่เดะเนาะ จั่งซุปบักเขือยายอุ๋ยลองตำแล้วลองตำอีกสูตรที่เลาเฮ็ดให้เบิ่งมาหลายๆปี มันก็บ่แซ่บคือจั่งเฒ่าแม่เฮ็ดบ่ได้รสชาติคือจั่งเลาเฮ็ดมันก็แปลกอยู่ยายอุ๋ยว่า แต่เฒ่าแม่ยายอุ๋ยเพิ่นก็ได้จากไปได้หลายปีแล้วนะจ๊ะเนาะแม่ที่ดี นั่นล่ะสอนลูกมาบ่ให้เบียดเบียนคน บ่ให้ขี้อิจฉาริษยาบ่ให้นินทาคน โอ้เพิ่นสอนดีอีหลีเด้อพี่น้อง คือว่าล่ะแม่ไผไผก็ฮักคือว่านั่นจ้ะเนาะเพิ่นอยู่ภพภูมิที่ดีเพิ่นอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอยู่ภพที่ดีแล้วเพิ่นไปดีแล้วจ้ะเนาะมีแต่เฮานี่ล่ะสิสู้ชีวิตต่อไป มีแต่เฮาเนี่ยสิยืนด้วยลำแข้งเจ้าของมันต้องสู้เด้อพี่น้องเด้อ มีปัญหาอิหยังก็ค่อยแก้ค่อยไขไปค่อยแก้ไขไปปัญหาทุกอย่างมีทางออกเด้อจ้ะเด้อ เราต้องคอยพิจารณาคอยแก้คอยไขมันก็สิดีเองจ้ะสักวันหนึ่งมันต้องดี ทุกคนต้องสู้ ค่อยแก้ไขปัญหาได้จ้ะเด้อห่วยเว้าไปแล้ว มันก็สิบ่ได้กินต่อตัวพี่น้องมันก็สิบ่อิ่มจักเทื่อได้ข้าวนี่คาแต่เว้าโอ้กินกินกินต่อ เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ เขือเทศพี่น้อง จากในสวนยายอุ๋ย แซ่บ ตอนนี้ยายอุ๋ยก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ เฮาบ่ต้องกินอิ่มหลาย กินพอประมาณ กินให้ท้องเฮาพร่องนะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะ ถ้าเฮากินน้ำกินหยังลงไปมันก็สิพอดี กินอาหารนะจ๊ะเด้อ เฮาก็ต้องกินก่อนนอน ก่อนนอนเนาะจ๊ะเนาะ 3 ชั่วโมง เพราะว่ามันสิทัน มันสิได้ย่อยเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าซั้นมันก็สิอ้วน เป็นโรคอ้วนพี่น้อง โอ้ย โรคภัยไข้เจ็บก็ถามหา ยายอุ๋ยก็บ่ได้เก่งดอกจ้า ยายอุ๋ยก็บ่แม่นคุณหมอดอก ยายอุ๋ยก็พอรู้เรื่องอยู่ ยายอุ๋ยก็เรียนมาอยู่นะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เพราะว่ายายอุ๋ยมีประสบการณ์กับเจ้าของ ยายอุ๋ยก็สามารถเว้าเองได้เนาะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะ หลังจากเฮากินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ ยายอุ๋ยก็สิมาชงน้ำเพื่อสุขภาพนะจ๊ะเนาะ ยายอุ๋ยตำผสมหลายอย่างใส่กัน เอาช้อนเดียวนะจ๊ะเนาะ นี่แหละมีประโยชน์หลายพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่จักฝาหนึ่ง ผสมลงไปเลย ว่านหางจระเข้เข้มข้นนะจ๊ะเนาะ ดีอีหลีเด้อพี่น้อง ดีคักดีแน่ อันนี้บำรุงเส้นผมเฮา กับบำรุงสุขภาพเฮานำ เฮ็ดให้ผมเงางาม แล้วก็หัวบ่โลนนำ <laughs> ผมบ่โลน ฮากผมแข็งแรง ชนแก้วพี่น้อง สโกน พอดีเลยพี่น้อง รสชาติมันก็บ่ค่อยแซ่บปานใด แต่เพื่อสุขภาพนะจ๊ะเนาะ เพื่อสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะจ๊ะเนาะ มีประโยชน์ล้วนๆ บ่มีสารพิษใดปนเปื้อนนะจ๊ะเนาะ ยายอุ๋ยก็ขอบบุญขอบคุณนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่คอยติดตามยายอุ๋ยเป็นกำลังใจให้ยายอุ๋ยตลอดมานะจ๊ะเนาะ กะยายอุ๋ยก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายอุ๋ย เอเป้ คุณอุดรภักดีถิ่นคนนี้ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านจักคนนะจ๊ะนะ ให้โอกาสยายอุ๋ย ยายอุ๋ยกะอัดคลิปกะใช้โทรศัพท์มือถือนั่นล่ะจ้า เครื่องเดียวทุนหน่อยนะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะ มันอาจสิส่าย หรือมันอาจสิบ่ชัดอิหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ยายอุ๋ยติชมมาใน ในคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อ ยายอุ๋ยก็สิคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆ สุดท้ายนี้ยายอุ๋ยก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกๆประการเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ไว้พ้อกันใหม่ค่ะ